วันนี้นะคะเคจะทำไข่เจียวหอยนางรมค่ะ เมื่อวานนี้ซื้อไข่ <laughs> เจียว ซื้อหอยนางรมมา100 บาท100 บาทก็กำมังเนี้ย เกือบเต็มเลยอะตัวอ้วนกลมเลย ทีนี้กินเหลือกินกับน้ำจิ้มแล้วก็กระถินนั่นแหละเหลือ เหลือก็แช่ตู้เย็นไว้เมื่อเช้านี้ก็เลยเอาออกมาล้างให้สะอาด แล้วก็ตอกไข่ลงไป5 ฟอง ปรุงเครื่องด้วยน้ำมันหอยน้ำผงชูรส น้ำปลาไม่ต้องใส่เค็มเกินนะ แล้วก็หอยนางรมใส่ลงไปเลย แล้วก็ตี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 ให้ไข่ฟู พอไข่ฟูแล้วต่อจากนั้นเราก็ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปเยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าไข่เจียวจะอมน้ำมัน เติมลงไปเยอะๆเลย แล้วพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เทไข่เจียวพร้อม หอยนางรมพร้อมเครื่องปรุงลงไปก็ไข่จะฟูมากเลย พออีกด้านหนึ่งสุกแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย เขาจะไม่อมน้ำมัน ไข่ก็จะฟูฟูเนี่ยค่ะ ไข่เจียวหอยนางรม